และไหหมิงเขาก็ได้นำทักษะของตนเองออกมา ซึ่งมันก็ได้ทำให้หลิงเอ้อนั้นอึ้งไปเลยในความคิดของไหหมิงนั้น เขาก็ได้นึกถึงตอนที่เขาพูดคุยกับพ่อของตนเองไหเหลียงเขาก็ได้กล่าวออกมาว่าตั้งแต่เด็กเจ้าชอบกระต่ายมาโดยตลอด
ตั้ง
และดูตอนนี้สิเจ้าได้ปลุกวิญญาณดาราที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้ออกมา และภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันไหหมิงเขาก็ได้นำทักษะทากทะเลโจมตีไปที่หลิงเอ้อในทันที หลิงเอ้อก็ได้ใช้ทักษะของตนเองนั้นป้องกันตัวไว้ แต่ทักษะของนางก็ไม่สามารถป้องกันเอาไว้ได้ มันก็ได้ทำให้นางนั้นถูกโจมตีและนางก็ได้รับบาดเจ็บเมื่อทากทะเลจะมาจัดการนางซ้ำอีกครั้ง หลิงหลงก็ได้มาปกป้องนางเอาไว้และในคราวนี้หลิงเอ้อก็ได้รับความพ่ายแพ้ไปอีกครั้ง ซึ่งขาของนางนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ มันก็ยิ่งทำให้ฝ่ายเสือที่ดุร้ายนั้นยิ่งได้ใจที่ตนเองนั้นได้รับชัยชนะไปตั้ง2รอบแล้ว พวกเจ้าแพ้2รอบติดต่อกันมีเพียงแค่พวกเจ้ายอมจำนนในตอนนี้มันก็สิ้นเรื่อง ซึ่งในการต่อสู้รอบต่อไปแม่นางหลิงหลงก็ได้ให้เสี่ยวเฟิงเข้าร่วม ซึ่งพระเอกนั้นก็อยากจะต่อสู้ในครั้งนี้เอง แต่นางหลิงหลงก็อยากให้เชื่อใจในตัวของนาง และในคราวนี้เสี่ยวเฟิงจะสู้พวกเราจะไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอน และเสี่ยวเฟิงก็ได้เดินเข้าไปในลานประลอง ซึ่งเสี่ยวเฟิงก็ต้องต่อสู้กับจูลี่ จูลี่ก็ได้พูดจาดูถูกเสี่ยวเฟิงต่างๆ นานา ข้าไม่อยากจะรังแกคนอ่อนแอ หากเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะให้หินดวงดาวกับเจ้าพันก้อน ซึ่งเสี่ยวเฟิงก็ได้ตอบรับข้อเสนอไปในทันที เสี่ยวเฟิงก็อยากจะเก็บหินดวงดาวเอาไว้บางส่วน เพราะเขากลัวว่าจูลี่จะไม่ยอมจ่ายเงิน เมื่อเสี่ยวเฟิงได้รับหินดวงดาวแล้ว เขาก็ได้ให้แม่นางหลิงหลงเก็บเอาไว้ และทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน และมันก็ได้มีชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นมาว่าจูลี่เป็นหัวหน้าของกลุ่มอินซีและเป็นลูกชายของจูโหยไฉและมันก็ได้มีใครอีกคนกล่าวต่อไปว่าเขาผู้นั้นไม่ใช่คนธรรมดาอย่างไรก็ตามเด็กคนนั้นที่ต่อสู้กับจูลี่อยู่มีต้นกำเนิดที่พิเศษ เขาค่อนข้างที่จะกล้าท้าทายดาบจิตดาวตกระยะที่ 3 ด้วยความแข็งแกร่งของดาบจิตดาวตกระยะที่ 2 ลูกชายของฮั่นชีโบ ระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ทั้งสองคนในลานประลองก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จูลี่เขาก็ได้กล่าวออกมาว่าเจ้าหนูเจ้ากล้าได้กล้าเสียจริงๆ เมื่อการต่อสู้ในครั้งนี้จบลงข้าจะแนะนำให้กับเจ้ารู้จักนายน้อยของข้า และจูลี่ก็ได้ใช้ทักษะหมูป่าของตนเองโจมตีไปที่เสี่ยวเฟิงในทันที ซึ่งมันก็ได้ทำให้เสี่ยวเฟิงนั้นกระเด็นออกไปอย่างรุนแรง เจ้ายอมรับความพ่ายแพ้เสียเถิดเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้หรอกนะ และเมื่อจูลี่จะเข้าโจมตีเสี่ยวเฟิงอีกครั้ง เสี่ยวเฟิงก็ได้โจมตีกลับไปพร้อมกับใช้ทักษะที่พระเอกสอน ซึ่งมันก็คือทักษะดาบกระแสเยือกแข็งจัดการจูลี่ไป ซึ่งในครั้งนี้มันก็ได้ทำให้เสี่ยวเฟิงนั้นได้รับชัยชนะ เสือที่ดุร้ายเขาก็ได้กล่าวออกมาว่า รอบนี้พวกเจ้าอาจจะโชคดีแต่รอบต่อไปพวกเจ้าจะไม่ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ซึ่งรอบต่อไปแม่นางหลิงหลงก็จะไปเข้าต่อสู้เอง ส่วนด้านเสือที่ดุร้ายเขาก็ได้ส่งให้แม่นางฟินิกซ์นั้นเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ และทั้งสองคนก็ได้ขึ้นไปบนลานประลอง และไม่รอช้าทั้งสองฝ่ายก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซึ่งมันก็ไม่มีใครยอมใครเลย ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นางหลิงหลงก็ไม่รู้สึกตื่นตระหนกอะไรเลยสักนิด นางฟินิกซ์ก็ได้นำทักษะวิญญาณดารานกชาร์ดฟิสที่ 5 ของตนเองออกมา และนางหลิงหลงก็ได้นำทักษะของตนเองออกมาเช่นกัน ซึ่งทักษะของนางนั้นก็คือสัตว์ในตำนานวิญญาณดาราอสรพิษงูทะยาน ซึ่งมันก็ได้ทำให้ผู้คนนั้นตกตะลึง มากๆและทักษะของทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันซึ่งทักษะงูทะยานของแม่นางหลิงหลงก็ได้รัดตัวนกของแม่นางฟินิกซ์เอาไว้และทั้งสองฝ่ายก็ได้ไปต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้ต่อสู้กันต่อไปเรื่อยๆก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะได้เข้าปะทะกันอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้มันก็ไม่รู้ผลตัดสินว่าใครแพ้หรือชนะและในเวลาต่อมาทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปซึ่งแต่ละฝ่ายก็ได้มารวมตัวกันฝ่ายทางด้านเสือที่ดุร้ายก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับแผนที่จะต้องต่อสู้แบบทีมเสือที่ดุร้ายเขาก็มองว่าฝ่ายแม่นางหลิงหลงนั้นอ่อนแอมากเกินไปในตอนนี้พวกเราทุกคนล้วนรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของพวกเขาทุกคนแล้วเดียวที่ไม่แน่นอนในการต่อสู้แบบทีมในครั้งนี้ก็คือขอบเขตการแข่งขันของชูชิงเหอ
ซึ่ง และ เสือ สิ่ง จู
ลี่เขาก็ได้กล่าวออกมาว่าชูชิงเหอเขาคงตั้งใจจะเล่นเป็นคนใบ้เพื่อหลอกล่อพวกเราอย่างไรก็ตามต่อหน้านายน้อยคนนั้นเป็นเพียงแค่ความปรารถนาในใจของเขาและนางฟินิกก็ได้ขอร้องกับเสือที่ดุร้ายว่าของนางจะขอไปจัดการกับแม่นางหลิงหลงเองและในครั้งนี้ตัวของนางจะสามารถเอาชนะแม่นางหลิงหลงได้อย่างแน่นอนภาพก็ได้ตัดไปที่ฝ่ายพระเอกแม่นางหลิงหลงก็ได้กล่าวถึงแผนการที่จะต้องต่อสู้แบบทีมพระเอกเป็นคนวางแผนและพระเอกก็ได้อธิบายแผนการของตนเองให้กับทุกคนฟังและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปในเวลาต่อมาฝ่ายพระเอกก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่ลานประลองแล้วทางด้านฝ่ายเสือที่ดุร้ายก็เพิ่งเดินทางมาถึงและทั้งสองฝ่ายก็ได้มองจ้องกันและกันด้วยสายตาดุดันเจ้าเมืองก็ได้กล่าวออกมาว่านั่นคือลูกชายของชูกวงเขาคือชูชิ่งเหอเขามีข่าวลือมาว่าดาบจิตดาวตกของเขานั้นยังไม่ถูกปลุกคนที่ยืนอยู่ข้างกายของเขาก็ได้กล่าวสวนขึ้นมาในทันทีว่าไม่นะดาบจิตดาวตกของเขานั้นตื่นขึ้นมาแล้วเขาอาจจะฝึกฝนทักษะบางอย่างเพื่อซ่อนมันเอาไว้ซึ่งเจ้าเมืองก็เห็นด้วยเพราะว่าในดาวเคราะห์ดวงนี้ทุกคนล้วนต้องมีดาบจิตดาวตกจะบอกว่าลูกของชูกวงไม่มีมันก็ไม่น่าจะมีใครเชื่อแต่ในการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนแล้วการต่อสู้รอบที่
มัน ตัว และ เพราะ และ ส่วน และ และ เขา ถ้า และ
5 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในความคิดของเสือที่ดุร้ายนั้นก็ได้คิดว่าหลงนางแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาถ้าสามารถจัดการนางได้ยังไงก็ต้องชนะอย่างแน่นอนนางหลิงหลงก็ได้เข้าไปโจมตีแม่นางฟินิกซ์ในทันทีส่วนจูลี่ก็ได้ต่อสู้กับเสี่ยวเฟิงส่วนหลิงเออก็ได้ไปโจมตีกับแม่นางลีน่าส่วนพระเอกก็ได้สร้างกระจกเงาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคู่ต่อสู้หยองก็ได้ยืนอยู่ข้างกายของพระเอกเพื่อปกป้องพระเอกและเมื่อเสือที่ดุร้ายจะเข้าทำร้ายพระเอกมู่หยองก็สามารถปกป้องพระเอกเอาไว้ได้ซึ่งการกระทำนี้มันก็ได้ทำให้เสือที่ดุร้ายนั้นประหลาดใจมากๆมู่หยองสามารถบล็อกพลังของเขาได้
หลิง และ ส่วน มู่ ที่
30% เลยมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้